จ้าสิไปยกอาม่าโอ้ยไม่สิไปจักหูอยู่บ่หออยู่ซ้าย
ในห้อง อืม
ดูว่าแท้จริงของเขาซองจริงๆก็ตัวเอง เอ๊ะเขาเลือกทหารบ่เธอเจ้าเนียงเขาเลือก
อืม
เขาอยู่ในอำเภอหลายๆ
อืม
โอ้
อ่า
เลือกตั้งแต่ยังหูหลายแต่ยามแรงหลายแต่ มันมาเริ่มตั้งแต่9 โมงเช้าคุณบ้าง
ใช่
9 โมงเช้ามันเสร็จไปตั้งนานแล้วนะเห็นบ่ายโมงก็เสร็จแล้วนะนี่เลือกอะไรอีกทำไมเยอะจัง เห็นว่าเฮ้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 กันอยู่ อืมพี่แกงเลยเพื่อเอาแม่แกงเลยได้ไหนนะมาเขากินหน่อยๆแล้วแม่เราแกงให้เพื่อนดีเนาะ
กินเหมือนกันบอกว่ากี่ นี่จะเหลืออะไรมากขอบคุณเลยห้องเยอะ
พี่แกงไว้ด้วยนะไม่ได้นะ
Yeah.
เออกินไม่หมดเทมานี่
More, more, more. All
เทมานี่ 1000นะ
snake, you know. But so many. All eat, but so many.
น้อง นี่หน่อย
Kitchen.
ไปนี่ก็เปิดห้องก็เล่นเขาเลยได้มึงเล่นเขาห้องได้ได้ เล่นเขาไปโคดอยู่น้ำเตียงยันทะไลออก โคดแล้วก็นอนเลยนะ ตื่นเทื่อนึง7 โมงเช้าบอกเขาห้องน้ำบ่ยังย่าน โคดอยู่มุม โอ้ตุงขโมย ย่าน
แต่นาชาก็บอกเขาแล้วใช่ไหมคะว่าอันนั้นคือ
อืมเขาจะรู้เองเพราะว่ามันแปลกไงว่ามันมาหลายวันไง หน้าวัดมันก็มาอย่างเงี้ย
เขานอนตรงไหนของวัดคะ
เขานอนห้องข้างหลังสำนักงาน ซึ่งมันก็มีพระมีอะไรนอนอยู่ตรงแถวนั้นก็เยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันเดินตามแต่เขาไง
ไม่อยู่แล้ว
กลางคืนเขาเดินไปเขาชอบไปหน้าวัดคนเดียวเขาเดินไปดูไฟเพราะไฟมันสวย บอกโอ้ถนนสวยเนาะไฟสวยจังเลย แล้วมันก็ดังฮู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 อยู่ข้างในต่อ
บ้านนอกเนาะ
ประดับไฟงาม
เองก็แสบด้วยนะ ฉันเอาปลาดุก
อีกไหมอ่ะ
เทน้ำอีก
ฉันเอาปลาดุกไปล้างเกลือจน เสะมากเลยบอก
อืมมาแล้ว รสเผ็ด หาสู